Ajjima Variety in Canada. สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้วันเสาร์วันหยุดสุดสัปดาห์ วันนี้ครัวคุณตุ๋ย จะมาทำอาหารเมืองเมืองเหนือเหนือนะคะ นี่เรานำมาจากไทยแลนด์ เชียงใหม่ sausage ไส้อั่ว นี่ ในนี้มันก็จะมี เครื่องปรุงพร้อมเนาะ มันก็จะมีเครื่องปรุงหนึ่งซอง แล้วก็ไส้นะคะ เป็นไส้เทียมเนาะ ไส้เทียม ค่ะมีหลายเส้นอยู่ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ นี่พี่ตุ๋ยแกะมาแล้วนี่ มันเป็นเส้นๆอย่างนี้ นี่ ยาวประมาณฟุตหนึ่งเนาะ ได้ประมาณได้แหละ นี่ กี่เส้นเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าเส้น เขาบอกว่าในหนึ่งซองเนี่ย ให้ใช้หมู500กรัม พี่ตุ๋ยก็ทำเรียบร้อยหมักกันเมื่อคืนนี้500กรัม ว่าเราไม่ได้เอาเครื่อง ยัดมาจาก เมืองไทยอ่ะ ก็เลยใช้นี้ ไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดูกันว่ามันจะ โอเคไหมอ๋อ แล้วก็เมนูวันนี้นะ ก็นอกจากมีไส้อั่วแล้วก็มีข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนี่เราก็แช่น้ำไว้ละแช่น้ำอุ่น เพิ่งแช่เมื่อเช้าเพิ่งนึกอารมณ์อยากจะกินข้าวเหนียวนี่แช่ไว้แล้วนี่ แล้วนี่ยำยอดมะพร้าวเพราะว่าในครัวไม่มีแตงไม่มีมะอะไรนะมะละกอก็เลยใช้นี้แทน เราก็ไม่เคยกินเป็นแบบกระป๋องเนาะ เราไม่รู้เราเอาไปต้ม สามีบอกว่าไม่ต้องต้ม เพราะว่าเขาต้มมาเรียบร้อยแล้วอ๋อแต่เพื่อความสบายใจเนาะมันอยู่ในกระป๋องใช่ไหมเราก็เอาไปต้มอีกรอบหนึ่ง นี่ออกมาก็จะประมาณนี้นี่ห่อพลาสติกไปนี่ประมาณนี้ มีกุ้งมีหอมแดงมีมะนาว แล้วก็ซีฟู้ด ซีฟู้ดนี่เราทำเป็นขวดเลย สะดวกต่อการ ใช้เนาะเอามายำก็ได้ เอามาจิ้มอะไรตัวมีอะไรแต่ว่า โทษค่ะ คือมันเผ็ดมากนะพริก ต้นนะจากปาล์มเนาะ อย่างแพงเลย5 เหรียญ120กว่ากระป๋องแค่นี้ แต่มันหอมนะ หอมมันจริง อันนี้ไปซื้อมาจากร้าน ริมแบงคอกร้านที่ว่าร้านเอเชียเนาะเขาเป็นคนจีนภรรยาเขาเป็นคนไทยมีทุกอย่างที่คุณอยากได้นะ ปลาตาปลาหมึก อันนี้นี่คือเขาแถมมาให้นะบอกโอ้ยเมียน้ำปลาจากเมืองไทยด้วย จะลองมาดูว่าตอนยัดไส้เป็นยังไงไส้กรอกจะสำเร็จไหมเราจะบอกว่าการทำไส้อั่วนะที่ว่า ซื้อผงปรุงรสมาจากเมืองไทยเนาะ ที่เป็นอย่างนี้เนาะ ตอนที่อยู่เมืองไทยนะ <laughs> ที่ตุ๋ยทำแล้ว ก็ใส่ตามอัตราส่วนนะหมู500 กรัมอันนี้1 ซองแล้วก็ผสมน้ำ10 ซีซีอย่างเงี้ยคือ พอใส่ไปแล้วรสชาติมันไม่ค่อยนัวน่ะคือรสมันแค่กลางๆเนาะเราอยากได้รสจัดเนี่ยพี่ตุ๋ยก็เพิ่มนี่เลยอันนี้ก็ไปซื้อ เพิ่มอันนี้ chicken คือ chicken powder ก็คือว่าผงปรุงรสอะแบบเป็นแบบกากของไก่นะ ใส่น้ำมันนิดนึงใส่น้ำมันมะกอกเนาะให้มันนุ่มๆแล้วก็ พี่ตุ๋ยอยากให้มันแบบอยากมี texture ของวุ้นเส้นนะอยากกินไส้กรอกวุ้นเส้นด้วยว่างั้นเถอะ ใส่เส้นไปด้วยเป็นเส้นปลามังกรคู่นะ แล้วคราวนี้เราอยากรู้ว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อยก่อนที่เราจะไปยัดไส้เนาะยัดลงไส้พี่ตุ๋ยก็เลยเอาไปนี่เอาไปทอดก่อน รสชาติพอดี รสชาติดีทีเดียว แล้วก็ลืมบอกไปเอาใบมะกรูดใส่หน่อยนึงอันนี้ใบมะกรูดแห้ง ไอ้แค่ข้าม ใบมะกรูดแห้งก็หั่นเป็นฝอยๆเนาะพี่ตุ๋ยเอามาจากเมืองไทยก็ เอาใส่ไปด้วยมันก็จะเพิ่มรสชาติของกลิ่นมะกรูดนะ นี่ แล้วก็ ไส้นี่เนาะ ไส้คอลลาเจนที่เขาให้มา Are you hungry honey?
No, it's good, it's good.
มันต้องแช่น้ำอุ่นก่อนเนาะมันจะได้นิ่มๆเนาะ นี่แล้วก็เอา ใส่แช่น้ำอุ่นก่อน สักพักหนึ่ง เอาไปลงกระเพาะด้วย นี่นิ่มๆกำลังดี texture สวย เป็น ไส้กรอกที่ว่าอะไรนะไส้กรอกประยุกต์ ไส้อั่วไส้วุ้นเส้น เดี๋ยวจะยัดละโอเคเดี๋ยวเรา นี่นะ นี่ นี่นะ คุณสามีก็ยุ่งสามีก็ยุ่งทำ PR ให้เราเนาะเพราะว่า PR รัฐบาลกลางเขาส่งมาละ ก็ให้ส่งเอกสารเพิ่มไปที่คิวเบก รัฐบาลกลางของแคนาดาเนาะคิวเบกก็คือจังหวัดเนาะ เราต้องยื่นเรื่องที่จังหวัด ยื่นเรื่องให้จังหวัด แล้วเขาก็จะพิจารณาเรา โอ้ my god my god จะได้ไม่มีสำเร็จนี้ จะได้กินไหมวันนี้มื้อเที่ยงนี้เดี๋ยวจะนึ่งข้าวเหนียวด้วยนะ โอ้ my god มันใหญ่เกินอ่ะ มันใหญ่เกินใส่นี้
How's it going? Yeah.
Hopefully will good. ใส่เข้าไป เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวว่างๆจะไปดู ที่ไปซื้อกับ kitchen ร้านขายเครื่องครัวเนาะ ก็คงจะมีขายอยู่อุตส่าห์เตรียมซื้อมาจากเมืองไทยใช้ไปแล้วล่ะมันเอามาไม่ได้เพราะว่ามันกระเป๋ามันแน่น มันกดเข้าไปยังไงนี่ นึกไม่ออกเลยว่าจะเขาออกมาได้ไงเนี่ย โอ้ my god
Yeah.
Wait, wait, wait. อี what? Oh, okay, I do.
You okay?
Yes, thank you. Some more water. Oh my god. I think we will make in foil.
In foil?
Foil paper better. See?
You know what would be good?
Huh?
You think for icing?
No. สรุปแล้วไม่สำเร็จ <laughs> Oh my god สรุปแล้วใส่ฟอยล์ Put in the foil better see. ไม่ก่อนห่อฟอยล์ดีกว่า ไม่ได้กินแล้ววันนี้ Oh my god เดี๋ยวอุ่น เตากัน อุ่นเตากัน เออ โล160ไม่สำเร็จ แล้วไม่สำเร็จ ในที่สุดก็ใช้ห่อฟอยล์ดีกว่าเนาะ งั้นไม่ได้กินละไส้อั่วสามีบอกก็ไม่อยากกิน ไม่อยากกินนั้นด้วย ไม่อยากกินไส้คอลลาเจนด้วยเขาบอกว่า disgusting ว่างั้นขยะแขยงว่างั้นลองดูก่อนเอาเล็กๆแล้วกันเนาะไหน ดีแล้วล่ะไส้คอลลาเจนเราก็ไม่ได้ว่าไปเนาะเราก็ไม่อยากกินเพราะว่ามันเป็นทำจากไส้วัวเนาะเราไม่อยากกิน นี่เราก็ทำเป็นลูกอม โอ้ยมันจะแตกนะจ๊ะเขาบอกไม่ให้ห่ออันนี้ใหญ่หน่อยของเราก็พอเดี๋ยวมันจะไม่สุกเป็นครั้งแรกนะทำไส้กรอกทำไส้อั่วจากกระดาษฟอยล์ขีดปั๊บใส่แล้วบอกเลยอย่าใจร้อนนะกินมาอย่าใจร้อนใจเย็นๆกันจุ่มไส้กรอกไส้อั่วเนอะไส้อั่วจากเชียงใหม่เจ้าลำขนาดเจ้าป่าไปยังไม่เสร็จโอเคสามีเขาอยู่เป็นนะทำอะไรเขาก็บอกอร่อยเมียทำอะไรก็อร่อยเขาว่างั้น โอ้นี่ใส่ใหญ่ ไอ้หลวงแต่ว่า อะไรทำให้มันยาวๆเป็นแท่งข้าวอัจจิมาอร่อยถ้าอยู่เป็นนะ ปากดี เขาเรียกพูดดีเป็นสีแก่ปาก พูดไม่ดีอดอยาก แต่ว่า ย่างไว้มันกินไม่หมดทำไง ยังไง อันนี้จะสวย เดี๋ยวก็จะมาดูว่ายังไง ประมาณนี้ พอได้เนาะ พอได้พอได้อ่ะ นี่ประมาณนี้ไส้อั่วเห็นไหม พอได้เนาะ อ่ะเราจะเริ่มยำแล้วอันนี้มีผู้ช่วย <laughs> มีผู้ช่วยไม่เห็นหน้าผู้ช่วยนี่ผู้ช่วยจะมาช่วยยำ <laughs> It's too
I better not stay here because I will eat everything before she has time to make it.
Okay, let me do. Okay, thank you. Bye. Safe drive.
Yes.
<laughs> อันนี้ก็ปาล์มเนาะ ปาล์มกระป๋อง ไม่ใช่รสชาติมันเหมือนหน่อไม้ดอง มันไม่เหมือนสด แล้วเราก็จะใส่เดี๋ยวก่อนเราจะบอกซีฟู้ดของเราเนี่ยมันเผ็ดมากมากมาก เราจะต้องปรุงก่อนเราจะ ตักมาบางส่วน จะมาปรุงเผ็ดมากมากเลย กินขี้แตกขี้แตนแน่ ขอเพิ่มนี่ palm sugar อ๋อน้ำตาลโตนดใช่ไหม palm sugar น้ำตาลโตนดเนาะเนี่ยตาลโตนดใช่ละนึกไม่ออก น้ำตาลโตนด เผ็ดร้อนท้องเลยอะ ขี้แตกขี้แตก นี่ ปรุงนี่ก่อนแล้วก็เอา น้ำปลาตาปลาหมึก นี่มองไม่เห็นแน่เลย เดี๋ยวลดกล้องต่ำไม่ต้องดูหน้าคนทำเนาะ เอาอาหารก็พอ คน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  Honey,
Yes.
do you want to taste my seafood sauce? Too spicy? Yes. <laughs> What do you want to put more?
Mm.
ที่เราจะยำแล้วนะคะ แล้วก็จะใส่ กุ้งก่อนเลยนี่ <laughs> Can see close. โอเค ใส่หอมแดง แล้วก็ใส่มะเขือเทศ ยังเผ็ดอยู่เลยเพราะว่า ชิมน้ำจิ้มซีฟู้ดไปหลายรอบ ยำเบี้ยเลย แล้วเราก็จะใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด ที่เราทำไว้น้ำยำ How much? One, two, three, four, five. Enough. 5ช้อนก่อน ลองดูก่อนว่าจะ เผ็ดไหม Are you want more? One spoon. I want to taste first. I want to taste first. That's good. But I want more spicy. Okay. <laughs> นี่ สดๆนะคะ เดี๋ยวจะไปตัดต้นมิ้นท์มา ใบมิ้นท์มาใส่ ใบสะระแหน่ใส่นี้ด้วยแล้วก็น้ำแข็ง หอมกลิ่นไส้กรอกอยู่ข้างหลัง นี่มิ้นท์ที่เราปลูกเห็นไหมสวยงาม เราทำ YouTube นะ วิดีโอ YouTube เกี่ยวกับทำผักสวนครัว นี่เราก็จะเด็ดมันไป ยิ่งเด็ดมันก็จะแตกกิ่งเนาะ สวยอุ๊ ได้ล้างน้ำได้เชื้อโรคนอนหลับวันเสาร์อาทิตย์โอ๊ะ นี่เอาไปใส่ยำ เอ จะอีนะ นี่ผักสวนครัวของเรา นี่ <laughs> อันนี้ ทิวลิป <laughs> อันแดด ตะไคร้ มะเขือเทศ big tomato มะเขือม่วง มิ้นท์ใบใหญ่ แล้วก็นี่โหระพากับ coriander ผักชีเนาะ แล้วนี่ก็ตะไคร้ อ๋อ นี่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 ลืมบอก นี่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  หอมแดงเราปลูกเอง จิ้มก้นเจ้าเหมียวเหมียว <laughs> โอ้ย แล้วก็นี่ดอกไม้ของเราสามีให้วันอีสเตอร์ มันชื่อว่า Sun Star คือ ดาวพระอาทิตย์เนาะ ลูกเอาดอกอู้ฮันนี่ It's a new flower นี่มิ้นท์ อันนี้ก็พาสลีย์ ตอนมันออก อันนี้ก็มะเขือเทศเหมือนกัน แล้วนี่ต้นหอม นี่งอกแล้ว งอกแล้ว แล้วนี่ก็ แดฟโฟดิลมัน นี่คือยำยอดปาล์มใส่กุ้ง นี่คือไส้กรอกที่ย่างเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้นะคะ เอาไส้กรอกมาไส้อั่วมาเช็คว่าสุกหรือยัง ว้าว nice color ฮะ
Mm-hmm.
Curcumin, right?
I don't know.
The yellow.
I have no idea what you put in there.
And the same species like a galangal or ginger is a curcumin yellow. Wow. ไส้อั่ว
Smells good.
Sounds good. กลิ่นหอม
I think it needs to be more cooked.
ฮะ More cook, right?
Ah, maybe not.
ฮะ Really?
Look,
ฮะ
I can't see because you're right on it. I don't. You're cutting my light,
Mm-hmm.
but I think it's cooked.
Can you taste first?
You want to see if I'm gonna be poisoned? Poisoned?
<laughs> No, no, no. <laughs> ลองให้สามีชิมดูก่อนว่ามันสุกหรือยัง Cook enough or not?
I need to see in the light.
Mm-hmm.
It looks like it's cooked.
Yeah, you try first. Let me try one piece.
Yeah, it's cooked. You want to taste?
That's good.
Twist.
You want one more dry? No cook. What do you think?
No.
Huh?
I think it's ready. Taste it.
Okay. คือหน้าตาไส้อั่วเชียงใหม่ เชียงใหม่ sausage ไม่ต้องแปลกใจนะ นี่คืออะไร เราเอาวุ้นเส้นใส่เข้าไป เพื่อเพิ่ม texture คืออยากกินไส้กรอกวุ้นเส้นอ่ะ ก็เลยเอา mix กัน <laughs> นี่สามีเป็นคนตกแต่ง โอเค โอเค Can you tell me about เชียงใหม่ sausage?
The yum is really good.
Yes.
Yeah. Spicy, sweet. The sausage,
Sausage.
the test. My first Chiang Mai sausage.
Really? <laughs>
Good. Good, good.
Palatable.
Oh, very palatable.
<laughs>
And the sticky rice.
Sticky rice.
I did put a little bit of seafood sauce on it.
Mm-hmm.
Soft. Yeah.
Good.
Okay.
Thank you.
Let's eat.
Thank you, honey, for a good meal.
Bienvenue.
Ooh, vous parlez français?
<laughs> Yes. Welcome, my pleasure, honey. I love you. <laughs> Bye.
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 So, what do you think of your yum?
Yum.
Yum.
Good. But my seafood is seafood sauce is a bit sweet, a bit sweet. คือน้ำยำเนี่ยมันหวานไปนิดนึงเราแล้วก็เดี๋ยว wait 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 แล้วไอเนี้ยเราเพิ่งกินครั้งแรก the first time in my life ไออะไรนะเนี่ยปาล์มเนี่ยหัวปะต้นอ่อนปาล์มต้นบ้านเรากินแต่ต้นหัวมะพร้าวเนาะอะไรจามมะพร้าวต้นค่ะ อร่อยนะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อืม
อร่อยเหมือน ไอ้ต้นมะพร้าวนั่นแหละจามมะพร้าวอะไรนะ ต้นอ่อนมะพร้าวเออนั่นมันเนี่ย ยำอร่อยอร่อย ข้าวเหนียวก็นุ่มโอเค